เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมาย ผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า ว่ายเวียนวุ่นวายวกวน
กินทุกวันเลยเหรอคะ ให้น้องกินทุกวันเลยเหรอคะ
ดูแก้มเขาสิ
ค่ะลูกค้าก็อ้าวส้มไหลมาลูกหนึ่งแล้วเด็ดมาแล้วไหลลงมาเลย ลูกค้าคะวันนี้เรามาถึงสวนส้ม สวนส้มบ้านห้วยพึ่ง อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ดิฉันมานั่งกินส้มเลย มันหวานอมเปรี้ยว ส้มสายน้ำผึ้งไร้สารพิษนะคะ เรามาติดตามด้วยเป็นปีที่3แล้วที่เรามาตรงนี้ แล้วก็นำไปขายพลังบุญ ตลาดบุญนิยมเป็นตันที่3แล้วเมื่อเช้าส่งไปถึงแล้วค่ะอีก1ตัน ลูกค้าตอบรับได้ดีมาก ทีนี้วันนี้ต่อรองกับเจ้าของสวนว่าขอลดราคาลงอีกได้ไหม ปรากฏว่าพอฟังแล้วต่อไม่ลงเลยค่ะ เพราะว่าค่าคนงานเก็บ ขนขึ้นรถแล้วก็ไป ชั่งไปคัดแยกลูกใหญ่ลูกเล็กเบอร์นั้นเบอร์นี้ ค่าแรงเขาสูงค่าบริหารจัดการสูงเพราะนั้นดูแล้วราคาที่ไปถึงเราเนี่ย ไม่น่าจะต่อราคาเลยดิฉันก็เลยไม่กล้าต่อเขาแล้วค่ะ แต่ส้มรสชาติดีนะคะ เดี๋ยวดูตามสวนเนี่ยพวกเรากำลังเก็บพอมาถึงส้มสวนส้มจริงแล้วตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจ หวานค่ะดูลูกนี้
โอ้
เนื้อใสปิ้งเลยเนี่ย
ดูสีนะคะ
เนื้อใสปิ้งเลยเนี่ยรสชาติดีค่ะจริงๆส้มนี้นะคะถ้าจะให้อร่อยต้องไปทิ้งไว้สัก 4-5 วันแล้วเขาจะลืมต้น พอลืมต้นแล้วรสจะหวานนำแล้วมีเปรี้ยวตามเล็กน้อยเรียกว่าหวานอมเปรี้ยวนะคะไม่ใช่เปรี้ยวอมหวาน เนี่ยเป็นพวงอย่างนี้ค่ะ ข้างหลังก็เป็นพวงเลยนะคะ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน